Welcome เข้าสู่ My Video นะคะ
มัน วันนี้มาจะฟาร์มที่เรามาฟาร์ม เช็คให้ถึงเวล100กัน แต่ว่าตอนนี้ก็ 87 แล้วจะให้มัน 90 เลยแล้วกันเนาะ นั่นแหละ เปลี่ยนแผนก็จะมาฟาร์มให้เวล50แต่ว่ามาเล่นจอห์นโด ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ ก็แค่อยากลองเล่นจอห์นโดไง จอห์นโดนานๆทีก็ได้เล่น อยากฟังเพลง ไม่ใช่เลยหรอก เพลงจอห์นโดเพราะจะตาย เขาเล่นตัวละครที่ ไม่มีเพลงประจำ ไม่มีคนเล่น 007 ไม่มีคนเล่นเชลเลสกายก็เคย คำตอบคือจอห์นโด skin กาชปูน มันกาชคนส่วนใหญ่เขาเรียกกาชปูนนะครับ ชื่อจริงๆคือการทาปูน ไม่เข้าใจทำกูเรียกกาชปูนนั่นแหละเอออย่าไปโทษคนอื่น เล่นสาย M1 ไม่เก่งชิบหายละ ยังไงดีเปลี่ยนตัวทันไหมเปลี่ยนตัวทันไหมใช่เปลี่ยนตัวทันแต่ทำไมไม่เปลี่ยน เพราะกูหูแข็ง โอเคช่างมันเถอะเราจะเล่นจอห์นโดในสภาพคนลำบากแบบนี้แหละ พูดตรงๆเล่นจอห์นโดไม่เป็นนะครับ แต่เทคนิคได้มานี่คือเล่นเจสันล้วนๆ จะติดลิขสิทธิ์ป่าวะ ผิดทางตัวเอง ลืมเลี้ยง stamina ไอ้เหี้ย ก็ไม่ได้จะทำอะไรเรามาฟังเพลง เออ มันมีแค่นั้นแหละ จุดประสงค์ของคนของกูที่เล่นจอห์นโดมันมีแค่นั้นแหละ กูมาฟังเพลงเพราะว่าไม่มีใครเล่น007ไม่มีใครเล่นเชลเลสกายเว้ย โอเค แล้วก็กลับไปเล่นเจสันใหม่ จุดประสงค์ไม่มีแค่นั้น ต่อไปเจสันเป็นกูเกลียดเหลือเกิน แล้วก็เปลี่ยน survivor ไปด้วย เอามาแก้ทางเจสันจริงๆนี่กูมีเนาะ ไม่ใช่เช็ค แค่มาฟาร์มเช็ค ก็เลยต้องออกเสียงไปมาเป็นเช็คแล้ว ปีนประตูได้เปล่าล่ะ ได้ โอเคแต่ล่วง เอามึงใส่ชิปล็อกมาทำไมถามตัวเองแค่นั้นแหละ ขอโทษว่ะอีเลียส คือกูโดนไล่บ่อยแล้วเฮียแม่งเกิดมากูอยู่ใกล้ killer ตลอด ฮาร์ดวิ่งจูกับเจสันนะครับวิ่งไม่เป็นโอ้โห กูเบี่ยงข้างแล้วยังโดนอยู่ ที่กูตีไม่เห็นโดนเบี่ยงข้างเนี่ย เจสันเป็นตัวที่วิ่งจุกเปลือง stamina กูอยู่ตรงนู้นโอ้โห เจสันแม่งเป็นตัวที่วิ่งเปลือง stamina ที่สุดในโลกและที่กูเคยเห็นมา เปลือง stamina คนเล่นไม่ใช่ที่อะไรหรอก โอเค เราเก็บตังค์ถึง600เราก็จะไปซื้อ skin Brother Little Brother เราไม่ใช่แฟนคลับ Limbus Company จริงๆนะ จริงๆเราซื้อเก็บไว้เฉยๆ มันก็จะมีตัวเพิ่มมาอีกแบบเหมือนเป็น Two Time หรือไม่ก็เชดเลดอะจำไม่ได้นะมีเพิ่มมาอยู่ไอ้พวก เออนั่นแหละไอ้พวก Limbus Company ทั้งหลายไม่รู้เก็บตังค์ซื้อเดทเออเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว เขาบอกต้องเตรียมตังค์ให้พร้อม คือกูไม่ได้มาซื้อเลยนะ ถ้ามาเฟียมัน rework โดยตรงก็โอเคมันดี แต่ว่า ถ้ามัน rework แบบแล้วมึงทำมาแยกอะเปลืองตังค์นะเว้ย โอ้ยกูอีกละ
Stop running!
ไม่ได้เป็นที่อะไรนะเหยียบขี้ตีนมันอะกูไม่ชอบ ข้างหลังก็มีแล้วไม่เอากูอยู่คนเดียว กูขอ spoil คนเล่นจอห์นโดเน็ตไม่ดี ตั้งแต่ที่เล่น Survival อะ โอ้ยสัตว์ ผิดทางกูนะ ไอคลิปที่รอดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมกูต้องเดินไปสะพาน แต่กูต้องเหยียบรอยตีนมันอยู่แล้ว มันไม่ได้ทำให้ตายนะเว้ย กูจะตายเพราะหนามมันอะไรสัตว์โดนบ่อยใช่ไหม พี่กะไม่ให้กูเอาเวล เป้าหมายมีทั่วบริเวณ เป้าหมายมีทั่ว ทำไมต้องกูคะ เป้าหมายมึงมีเป็นหลักเป็นแหล่งบ้างไหม เป้าหมายมึงอะมีเป็นหลักเป็นแหล่งบ้างไหม กูเลือดร้อยกว่ากูพอใจแล้ว ไม่ต้องยิงโดนหรอก กูจุกกลับมาได้ทั้งเกมอะ สาเหตุที่เราเลือกมาเล่นเซิร์ฟคุณน้อย เรามาฟาร์มอะครับ เป็นการฟาร์มที่รู้สึกเหมือนมาทรมานเขา เขาเจอคนเล่นเก่งฉบับ กูเล่นตอนคืนแล้วกูง่วง คนนี้เล่นฆ่าเวลาล้วนๆ เนื่องจากมีผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับยังไม่ยอมกลับบ้านมา ซึ่งมันก็เป็นเวลาเด็กมากเลย กูไม่เกี่ยวนะ สุ่มแล้วได้เลือดน้อยกว่าเดิม ทำไม กูไม่ได้เห็นอนาคตได้ โอ้ย120ไอ้เหี้ย กูเห็นเต็มสองตา มาได้120ตอนท้ายช่างเป็นอะไรที่อนาถเหลือเกิน เอาไปไม่เป็นไรเราเก็บตังค์ซื้อไอ้ skin มาเฟียเขาเหมือนจะมาแยกหรือมา rework ก็ไม่รู้กูเก็บตังค์ไปก่อน เพราะราคามันแพง ตอนกูเก็บตังค์ซื้อกูก็จะอักกระอักเลือดตัวเองตาย จริงๆตอนแรกมีแบบ 4-5 พันก็เอาไปซื้อกาชาปูนไปซื้อ1X ร่างผู้หญิงมาแล้ว ขึ้นไม่ได้วะ โอ้ขึ้นไม่ได้วะ ปลดซิปล็อกรอเลย เสียงเพลงแสบแก้วหูชิบหาย กูเกือบจะหยุดได้แล้วนะ แต่กูโดนได้กูนะ ไม่เป็นไรแค่นี้กูไม่สะทกสะท้านหรอก เป็นจังหวะดีในการ reset stamina ด้วยซ้ำ โค สกิลมึงอย่างมาเมาแต่ว่า อีสัตว์ อีเหี้ย กูเกลียด hitbox เกมนี้ มึงพุ่งหนีเลยเหรอ คุณพี่ใหญ่รังแกคนนอนน้อย <laughs> นอนน้อยแบบใดนอนน้อย แบบที่ว่า เมื่อไหร่เวลกูจะขึ้น มันโอ้โห อีกนิดเดียว กูเล่นเจสันแค่ตาเดียว เราหนีไปเล่นเกมอื่นก่อน ย้าย map หนีเลย จบด้วยการเปิด emote นี้